อ๋อสวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวทุกท่านครับ ท่านกำลังรับชม คลิปมันๆสนุกสนุกครับ มา รับชมครับ โอ้ บิดบ่ครับ ป๋า <laughs> โอ้ เสียอันครับป๋าอันครับป๋าอัน โอ้ วันนี้ พาพี่น้องครับผม มาดูที่ทีมงาน ทีมงานเทวดาสัญจรอีกแล้วครับ พาพี่น้องมาชมทีมงานเทวดาสัญจรครับทีมงานคุณภาพ รับประกันความมันโดย เสียพีคิงโพดำครับ สายแข็งสีบุญเรืองครับ โอ้โหดูครับดู ใครขับเนี่ย ใครขับ เดี๋ยวดูก่อนว่าใครขับ ปาด หยุดถอนต่อเลยวะ
เอาผม
โอ้นึกว่าใครครับเสียพีคิงโพดำ ไอ้หนุ่มแห่งลำน้ำพวยรูปหล่อพ่อรวย และควาย ใหญ่วะ
ไงอยู่แล้ว
<laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มากับไพ่มาเนี่ย
ว่างครับผม
ฮะ
ว่างครับ
น้องโอ้
เอา ไอ้ยาอะไรมีก่อนบอก
ไปไป เออไทยเดี๋ยวไอ้ไทยอยู่บอกอน
เอาไปไปก่อนครับ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่บอกอน โอ้โห วันนี้ครับ หอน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  บ่อดินครับ ผมยังแปลกใจครับผมวิ่งมาที่บ้านผมฝนตกนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับ มาถึงที่ตรงนี้ไม่ตกเลย โอ้เห็นงานได้เสยครับ เออ อือหือดูครับ กำลังย้ายลงมาใหม่ๆครับนี่ยังไม่ได้ น่าจะเพิ่งย้ายมาถึงตอนเช้านี่ครับ ดูคันต่อไปครับ มีจิก้าสวยๆ นะครับทีมนี้ นี่ไงป๋าสาฮะ ครับ มอเตอร์ใหญ่มาหอดวะ เมื่อเช้า อืม นี่ก็ผู้เฒ่าสายจกครับ เฒ่ามักจกครับนี่เฒ่ามักจกครับบ่ธรรมดาเด้ บ่จกน้ำแตกแล้วบ่เนี่ย แตกไปป๋า ฮะ โอ้ยแตกแล้ว เอ้า เอามาแล้วอีกคันนะ คันนี้เป็น หนุ่มเจริญครับหนุ่มเจริญ เออ อ่า ฝ่าวๆเลยน้องฝ่าวๆเลยก่อนฝนสิมา อืมอืม เดี๋ยวทักทาย ถามไทยครับ เจริญหน่อย ไอ้หนุ่มหล่อหน้าหวาน สโลแกนทรมานหัวใจสาวครับ สวัสดีครับผม หนุ่มหล่อหน้าหวานทรมานหัวใจสาวครับสโลแกน
เช้านี่
<laughs>
ผมได้เฮ็ดทางเฮ็ดฟรีครับ
ฮะ
แปดครับ
เจ้ อืม พี่อยู่วะ
ได้อยู่ดาวผมได้
มองลงเป็นไดมองลง
แล้ว
มองลงเป็นได
แต่ที่ผมเราเดี๋ยวเที่ยวเวลา
อ๋อ <laughs>
แต่ใส่มาโคอยู่ตั้งแต่ขึ้นฮอด
เออ เรียนแล้ว กำลังล้อสองร้อยสิบครับเหลือๆเลย นี่แหละเขาไปลากพ่วงครับสองร้อยสิบสี่สูบครับ ก็มีบางคนครับผมก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่า สองร้อยสูบ สองร้อยสูบแล้วมันเป็นเครื่องสี่สูบมันจะแรงตรงไหนเพิ่นว่า แรงม้านี่เขาไม่ได้โกหกครับผมจะบอกให้นะครับไม่ว่าหกสูบไม่ว่าสี่สูบ ถ้าสี่สูบถ้ามันแรงม้าเยอะ มันก็แรงแรงเท่ากับ หกสูบที่เป็นสองร้อย หกสูบบางคันก็แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะก็มีนะครับผมเขาเป็นเครื่องรุ่นเก่า เป็นเครื่องรุ่นเก่าเป็นเครื่องไดเรกนะครับ ทุกวันนี้เป็นเครื่อง คอมมันเร็วนะครับ ทำให้อัตราในการ อัตราอัตราในการอัดนะครับแรงอัดมันจะเยอะกว่า การสั่งจ่ายน้ำมันด้วยคอมพิวเตอร์นะครับด้วยระบบ คอมนะครับ จุดระเบิด แรงอัดจะเยอะกว่าเครื่องไดเรกธรรมดานะครับ ก็เลยถึงแม้ว่าจะสี่สูบแต่ว่าแรงม้าเขาก็ให้มา สูงสุดนะครับ สองร้อยสิบครับ มันก็จะไป เสียเปรียบตรงที่ว่าเครื่องมันจะเล็กกว่าเนาะ จะเล็กกว่านิดนึงนะครับกับหกสูบ รุ่นเก่าที่เป็นเครื่องไดเรกแต่ว่าสองร้อยสิบเหมือนกัน เครื่องไดเรกสองร้อยสิบแต่ว่า มันจะใหญ่กว่าครับถ้าเป็นหกสูบ ถ้าเป็นคอมมอนเรลก็สี่สูบสองร้อยสิบมันก็จะเล็กกว่าครับ จะเบากว่า แล้วทีนี้จะทำให้การ ลงเนินนะครับเวลาที่ลงเนินเนี่ย เครื่องเล็กสี่สูบ มันจะลงเนิน เวลาที่กดช็อปเบรกนะครับ แรงอัดแรงต้านเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่ากับหกสูบนะครับ แรงต้าน โอ้โหนี่ดูสุดหล่อครับ นี่อาป๋าขับเองครับ ป๋าอันครับป๋าอัน รอขนาดครับ ของแรงๆครับของแรงๆ สวยครับ เต็มที่เลย ต้องเอาหัว ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ มาวางเลยครับสำหรับฮีโน่ มันถึงจะ สูสีกันนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับ อ่า เอาถ้าเป็นฮีโน่เนี่ยเอาหัวของซีรีส์เจ็ดร้อยมาวางเลยถ้าเป็นรถดำแบบนี้นะครับ เอามาแลนใส่กันบัดนี้พี่น้องโอ้ยแจ๋วเลยบัดนี้ แจ่มเลย เราก็ไปซื้อ หัวเอาไปวางแล้วก็เอาหัว ซีรีส์เจ็ดร้อยมาวางนะครับ ใส่ยางเก้าเข้าไปแบบนี้เลย ยางเก้ายางพันร้อยครับ นี่ป๋าขับเองครับ ฮะ <laughs> อืม แจ่มครับแจ่ม เอา เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่เทหน่อยครับ เอามาดูที่เทครับสวัสดีครับผม โอ้ครบทีมเลยมือนี่ครบทีมเลย
โอ้รอถึงตัวเรานะครับได้เลย
ฮะ
รอถึงตัวเรานะครับ
โอ้ย ไม่หล่อท่อเข้ากับไอ้หนุ่มพ่อลูกอ่อน ไอ้หนุ่มพ่อลูกอ่อน อ่าไอ้หนุ่มพ่อลูกอ่อนครับ ผู้สาวอ่อนซอนหลาย
เฮ้ยอย่าวางแต่สิมื้อนี้ยังโสดอยู่ครับวันนี้
<laughs> ขอสดจักมือได้วะเดี๋ยว
โสดยังมือได้ปะครับวันนี้
อาดัมครับอาดัม นี่งานที่ทำวันนี้ครับที่เท และแล้วมันก็เป็นจริงๆครับฝนกำลังจะมา
แต่ขึ้นเราแล้วมันขึ้นได้ไหม
ฝนกำลังจะมาครับโอ้ บักพร้าววะครับ
ว้าว
โอ
ลองเอามีดมาฟันเบิ่งนะครับ
้ อืม หมานปากตัวนี้ห่อดำ
มือเกี่ยวแล้วครับมีดมาแล้วเบิดแซง
เอา ต้นยูคาเตนี่
แม่ครับ
ปาด
มันจะปีแล้วครับจนร้านเนี่ยครับ
อืดโถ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  ทั้งสูง ทั้งยาว ทั้งขาว ทั้งใหญ่ แต่ละคนมีฉายาพร้อมด้วยเนี่ย พี่ตั้งให้แล้ว ไอ้หนุ่มแห่งลำน้ำพวย <laughs> รูปหล่อพ่อรวยควยใหญ่ <laughs> เอาวะ เอาเอามันวะ <laughs> เอาสละไอ้ <laughs> มาแล้ว พีคิงโพดำ